บริษัทพรปิยะเน็ตเวิร์กจำกัดนำคุณไปสู่ความสำเร็จเมื่อคุณได้ย่างก้าวแรกเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จร่วมกับเราบริษัทพรปิยะเน็ตเวิร์กจำกัดได้ทำธุรกิจในรูปแบบธุรกิจขายตรงโดยได้ร่วมทุนกับโรงงาน Preventive Life โรงงานที่ผลิตอาหารเสริมรายใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเพื่อให้ความมั่นใจในตัวสินค้าและมีการจ่ายผลตอบแทนที่ถูกต้องตามหลักสคบ.และประกอบกับการได้สัมปทานช่องสัญญาณโทรทัศน์ P5 TV เพื่อเป็นการทำรายการเพื่อสนับสนุนให้กับสมาชิก โดยบริษัทได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2550 เป็นต้นมาพรปิยะเน็ตเวิร์กจำกัดได้มีความตั้งใจที่จะมอบโอกาสทางธุรกิจนี้ให้กับคุณอันจะมีผลในการสนับสนุนให้คุณสร้างอนาคตของคุณเองโดยมีผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผลิตจากโรงงานที่ทันสมัยและมีคุณภาพบวกกับแผนการขายการตลาดที่สามารถสร้างรายได้ได้จริงและส่งเสริมการประกอบธุรกิจอย่างสถานีโทรทัศน์ P5 TV ของบริษัทอันเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จ เรามีผู้แนะนำที่พร้อมจะทุ่มเทช่วยเหลือตลอดจนทีมงานที่ปรึกษาระดับมืออาชีพและเจ้าหน้าที่ได้รับการฝึกฝนอบรมมีความรู้และประสบการณ์จะช่วยสร้างความตื่นเต้นและรักษาไว้ซึ่งความสำเร็จของธุรกิจนี้กับคุณ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเป็นสมาชิกบริษัทพรปิยะเน็ตเวิร์กทุกท่าน เราเป็นบริษัทที่มีความพร้อมให้กับท่านทุกๆด้าน ไม่ว่าเราได้รับการจดทะเบียนถูกต้องจากสำนักงานผู้คุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบทั้งแผนการตลาดและสินค้า และเป็นบริษัทที่มีสำนักงานพื้นที่บนร่วมการทำงานมากกว่า10,000 ตารางเมตร ที่สำนักงานที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 6 ทั้งเป็นเจ้าของสถานีทีวีเองภายใต้ชื่อ P5 TV โดยใช้สถานี ดาวเทียมไทยคม 5 มีสาระบันเทิงร่วม 24 ชั่วโมง ทั้งมีรายการทางด้านสินค้าและแผนการตลาดให้ และยังเป็นโรงงานผู้ผลิตอาหารเสริมเอง ภายใต้ชื่อโรงงาน Preventive Life และภาวิวัฒน์ ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานการผลิตสูงสุด โดยใช้มาตรฐานยาในการผลิต ท่านจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะเราผ่านการตรวจสอบสินค้าทุกๆ ครั้งที่มีการผลิต และยังเป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพ มีความรู้ทางด้านธุรกิจเครือข่ายมากกว่า 10 ปี มีแผนรายได้ที่มั่นคง สามารถดูข้อมูลทางด้านข้อมูลสมาชิก และข้อมูลทางด้านแผนรายได้ของท่านได้ทางอินเทอร์เน็ต ได้อย่างโปร่งใส มาร่วมประสบความสำเร็จกับบริษัทพรปิยะเน็ตเวิร์กกันเถอะครับ
คุณคือหนึ่งในบุคคลที่จะบรรลุเป้าหมาย และสร้างอนาคตข้างหน้าให้ตนเองได้ ร่วมเติบโตไปพร้อมกับเป้าหมายในอนาคตกับเรา พรปิยะเน็ตเวิร์กจะเป็นศูนย์รวมสินค้าคุณภาพจากทั่วโลก คุณจะได้พบกับโลกแห่งโอกาส โลกแห่งมิตรภาพ และสิ่งสำคัญคือ โลกแห่งความสำเร็จ
หากคุณกำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจอยู่แล้วก็
ที่นี่พรปิยะเน็ตเวิร์กเรามีโอกาสที่ดีสำหรับคุณเสมอ
มาร่วมทำธุรกิจกับพวกเราสิคะ
มาร่วมทำธุรกิจกับพวกเราสิครับ